สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมหนึ่งคันนะครับสำหรับรถน่าใช้ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ Honda City นะครับปี สองพันห้า หนึ่งจุดห้า ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ สภาพสวยเดิมบางครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ รถอยู่แถวถนนสวนผักนะครับซอยยี่สิบเจ็ด ใครสนใจไปดูรถได้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ลองชมดูก่อนได้ สีบอลทองนะครับ เป็นสีมงคลในยุคนึงนี่ถือว่าเป็นสีที่ขายดีมากๆนะครับ พอมายุคหลังนี่ก็เบาบางครับ ก็จะเป็นสีอื่นซะ ตัวนี้ก็จะยังคงสวยนะครับ รูปทรงสมบูรณ์หมดเลย ภายนอกภายในสะอาดสวยงามนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักครับ ไปเช็คไปตรวจสอบดูได้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ใครชอบสนใจเครดิตดีนี่ก็ผ่อนได้นะครับ เดือนละ สามพัน สี่พัน ลองเช็คเครดิตตัวเองนะครับ ถ้าชอบไปดูเจรจาพูดคุยกันดูได้เลยนะครับ รถเต็นท์แน่นอนนะครับ สภาพนี้เพิ่งล้างทำความสะอาดครับ ยางยังเพิ่งจะฉีดไอ้น้ำยาอยู่เลยครับ เพื่อให้ยางมันเงาๆ ลองชมดูนะครับ ใครสนใจหารุ่นนี้ไว้ใช้งานก็ไม่น่าผิดหวังครับ เพราะเป็นในส่วนของ Honda City ที่เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ที่เป็นรุ่นนิยมอยู่แล้วครับ ประหยัดน้ำมัน ลองชมดูก่อนได้นะครับ สภาพภายในถือว่างามมากๆครับ ตัวนี้ก็พวงมาลัยสวยครับ นี่เลยนะครับ สภาพแบบนี้เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ ลองเช็คดูก่อนได้ เบาะเขาน่าจะพับได้นะครับ นี่ดูลักษณะแล้วตัวนี้ เอาไว้ขนของได้นิดหน่อย ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าชอบเน้นให้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ใน Honda City ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับอย่างนี้ครับ มีแน่นอน ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ นี่เลยครับ สภาพนี้ครับ ถ้าใครไม่ชอบเบาะผ้าก็ค่อยไปปรับไปเปลี่ยนนะครับ ลองชมดูก่อนได้ สภาพสมบูรณ์ครับ พลาสติกสวยใสไม่มีแตกหัก เอาไปใช้งานกันได้อีกยาวๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ สำหรับคันนี้ถ้าชอบจริงก็ไปทดสอบตรวจสอบทดลองขับนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปช่วย เราก็จะได้มั่นใจสบายใจและอุ่นใจนะครับ สำหรับการซื้อรถมือสองนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจไว้ในระดับหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ